สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันอังคารที่ 20 นะจ๊ะ จัดส่งพรุ่งนี้รอบวันพุธนะคะ วันพุธที่ 21 จ้ะ ส่งไปรษณีย์ EMS ให้เลย สนใจต้นไหนเหมือนเดิมค่ะ โทรหาหรือทักไลน์ได้ที่ 0805194988 ค่ะ ใบก้ามปูเดี๋ยวพาไปดูท้ายคลิปนะ อันนี้มาดูบอนสีกันก่อนนะจ๊ะ ค่าส่งเหมาเหมา50 บาทนะคะ มีปลายทางจัดส่งได้ทั่วประเทศ สนใจต้นไหนก็โทรหาหรือทักไลน์หาแม่ค้าได้นะจ๊ะ 0805194988 จ้ะ ต้นนี้มีชื่อว่ามหาราณีนะคะ มหาราณีต้นนี้เอาไป 99 บาทนะคะ Sunset Sky นะคะ ไม้ส่วนใหญ่อยู่ไซส์กระถาง 6 นิ้วทั้งหมดเลยนะ Sunset Sky ต้นนี้ขอที่ 100 บาทจ้ะ ต้นนี้เดือนสิงหาคมนะคะ ตับเดือนไม้เหลืองใบกลมเนาะ เดือนสิงหาคม ต้นนี้เอาไป 100 บาทค่ะ นิยามรักนะคะ ติดป้ายมาแล้วนะ เอาไป 79 บาท เหนือดวงนะคะ เหนือดวงป้ายประมาณนี้เนาะ มีประมาณ 6-7 ต้นนะคะ ให้ไปที่ 90 บาทจ้ะ ขวัญนครนะคะ ไม้ป้ายสวยๆเลย กระดูกดำๆนะคะ ขวัญนครต้นนี้เอาไป 85 จ้ะ ดวงใจพิสุทธิ์นะคะ เป็นฟอร์มกกแบบนี้เลยนะคะ เอาไป 79 บาทจ้ะ ต้นนี้มีชื่อว่ากาคาบพริกนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ป้ายมาแล้วนะ เอาไป 80 บาทนะคะ กาคาบพริก งานส่งจัดส่งทั้งกระถางนะคะ ไม้อยู่ในไซส์กระถาง 6 นิ้ว เห็นยังไงไปอย่างนั้นนะจ๊ะ ค่าส่งเหมาเหมา50 บาทเท่านั้น ต้นเดียวก็ส่งให้ค่ะ มีปลายทางจัดส่งได้ทั่วประเทศ โอนได้ปลายทางได้ รับกี่ต้นแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ กล่องหนึ่งขอไม่เกิน 6 ต้นนะ ถ้าเกินขออนุญาตคิดค่าส่งเหมาขึ้นกล่องใหม่นะคะ เลือกได้เลย ต้นนี้ 9 แต้มนะคะ ใบใหม่เปิดมาเข้าทั้งด่างทั้งป้ายสวยๆเลย 9 แต้มนะคะ ไปตามหน้าไม้เนาะ พึ่งป้ายพึ่งด่างมาใบนี้นะคะ 9 แต้มเอาไป 80 บาทนะคะ พระนางสุจิตรานะคะ ฟอร์มสวยๆเลย ต้นนี้เอาไป 79 บาทค่ะ นางสวาหะนะคะ กัดสีกัดลายเปิดมาสวยๆแบบนี้แล้วเอาไป 79 จ้า ม่วงมงคลนะคะ กระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไม้ม่วงฟอร์มใหญ่มาก ไปขึ้น 9 ขึ้น 10 ยังล้นเลยนะคะ ม่วงมงคลต้นนี้ขอ 90 บาทนะจ๊ะ ชายชลนะคะ ชายชลมีอีกสักประมาณ 3-4 กระถางนะ ชายชลนะคะ ให้ไปที่ 79 บาทจ้ะ หนึ่งเดียวในจักรวาลนะคะ นี้เป็นฟอร์ม 2 ต้นในกระถางนะ เอาไป ให้ไป 180 บาทค่ะ พระรักษานะคะต้นนี้89 บาทจ้า บันดาลทรัพย์นะคะบันดาลทรัพย์79 บาท กิตติมาศเจตจิรานะคะไป80 บาทนะไม้สวยนะลายหินอ่อนลายวากิวแบบนี้เลยนะคะ80 บาทกิตติมาศเจตจิราจ้ะ ต้นนี้นายทองเหม็นนะคะ79 บาทนะคะใบเริ่มกัดสีกัดลายมาแบบนี้แล้วสวยๆเลยจ้า ต้นนี้ชัยมงคลนะคะหน้าติดเปอะๆด่างๆแบบนี้เลยนะสวยนะจ๊ะอันนี้ใบล่าสุดเนาะนี่นะคะชัยมงคลต้นนี้ขออยู่ที่ เอาไป80 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นใบก้ามปูนะคะใบก้ามปูของแม่ค้าผุดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะหมักมาแล้วนะคะคัดขยะออกหมดแล้วใบสะอาดเกลี้ยงเกลาเป็นใบก้ามปูล้วนๆไม่ได้ผสมแกลบหรือขุยมะพร้าวแต่อย่างใดนะคะขนาดบรรจุนะคะ1กล่องจะบรรจุ5กิโลจะเป็นถุงละ1กิโลแบบนี้ทั้งหมด5ถุงนะคะเท่ากับ1กล่องบรรจุ5กิโลนะคะจะอยู่ที่กล่องละ130 บาท สำหรับท่านที่โอนนะคะส่วนปลายทางก็จะอยู่ที่กล่องละ170 บาทนะคะต่อ5กิโลนะคะราคาค่าส่งมันต่างกันลูกค้า นะคะค่าส่งปลายทางมันเป็น EMS มันแพงนะคะส่วนท่านที่โอนแม่ค้าจะส่งแบบลงทะเบียนให้ค่าส่งมันก็จะถูกนะคะเพราะใบก้ามปูเราไม่ต้องถึงไวก็ได้ใช่ไหมมันไม่บูดไม่เน่าค่าส่งมันจะได้ถูกแต่ว่า ถ้าเก็บเงินปลายทางเขาจะไม่มีส่งแบบลงทะเบียนค่ะเขาบังคับส่งเป็น EMS เท่านั้นนะจ๊ะสำหรับท่านที่เก็บปลายทางนะก็จะอยู่ที่กล่องละ170 บาท ก็จะบรรจุนะคะบรรจุลงกล่องแบบนี้นะคะแปะชื่อไป นะคะกล่องละ5กิโลนะคะ130 บาทสำหรับท่านที่โอนนะคะส่วนท่านที่สะดวกรับปลายทางก็จะอยู่ที่กล่องละ170 บาทนะคะ1กล่องบรรจุ5กิโลค่ะมีถุงละ1กิโลทั้งหมด5ถุงใน1กล่องก็จะไปของเขาเต็มแม็กพอดีแบบนี้เลย สนใจใบก้ามปูก็สั่งซื้อได้นะคะไม่ซื้อบอนสีไม่เป็นไรซื้อใบก้ามปูไปทนุบำรุงบอนสีที่มีอยู่แล้วก็ได้ นะคะบางพื้นที่หายากจริงๆนะลูกค้าแล้วว่าสะอาดเกลี้ยงเกลาแบบนี้ด้วยนะคะเวลาปลูกลูกค้าถามใช้ผสมอะไรไม่ต้องผสมอะไรเลยลูกค้าใช้เป็นใบก้ามปูล้วนๆอาจจะดีที่สุดบอนสีชอบนะคะไอ้พวกขุยมะพร้าวไอ้พวกใบมะขามอะไรเงี้ยไม่ต้องผสม ไม่ต้องใส่ก็ได้ขี้วัวขี้ควายอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะเขาจะชอบเน้นเป็นใบก้ามปูล้วนๆมากกว่าพืชแต่ละชนิดนะคะจะใช้ดินเขาเรียกว่าปรุงดินไม่เหมือนกันเนาะส่วนบอนสีเนี่ยเขาก็จะเน้นเป็นใบก้ามปูแบบนี้แหละเจริญเติบโตได้ดีนะคะนานวันไปเดี๋ยวเขาก็จะย่อยสลายไปเองเวลาเลือกใช้ให้เลือกหยาบๆแบบนี้เลยอย่าไปใช้ละเอียดเกินไปนะคะบางท่านซื้อมาก็เขาแจ้งว่าเป็น ดินผสมใบก้ามปู ซึ่งมันจะป่นละเอียดรวมกันมาหมดแล้วอ่ะ อันนั้นน่ะพอเอาไปขึ้นกระถางอ่ะ มันแน่นไว เพราะอย่าลืมว่าบอนสีมันต้องอยู่กับความชื้นตลอดนะคะ มันทำให้ดินมันแน่นไวแล้วมันก็จะ เป็นดินเหนียวนะคะ เป็นดินเหนียวเหมือนโคลนเลยอะนะคะ พอมันแน่นปุ๊บรากมันเดินไม่ได้ พอรากมันเดินไม่ได้ไม้มันก็ไม่โต รากมันเน่าไม้ไม่โตมันทิ้งใบมันก็ยุบตัวลงหัว มันก็ไม่ขับความสวยออกมาที่ใบ นะคะ เพราะฉะนั้นให้ใช้หยาบๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องละเอียด หยาบๆแบบนี้นานวันเข้า 5 6 7 เดือนเขาก็จะย่อยสลายจนมันแน่นเขาเรียกย่อยสลายจนมันเหมือนดิน เขาเรียกอะไรนะ เหมือนดินเหนียวเหมือนกันนะคะ มันจะย่อยสลายลงไปเอง เพราะฉะนั้นให้เราใช้หยาบๆไว้ก่อน มันก็จะอยู่ได้ถึง 5 6 7 เดือนเลยเขาถึงกว่าเขาจะย่อยสลายเนาะ แต่ถ้าเราไปใช้ละเอียดเลยตั้งแต่ต้น ไม่ถึงเดือนหรอกค่ะ เดือน2เดือนมันก็ย่อยสลายแล้ว คือมันป่นมาแล้วไงคะ มันก็จะย่อยลงไปอีก เพราะบอนสีมันต้องอยู่กับความชื้นตลอดเวลาเนาะ ก็เนี่ยแม่ค้าก็แนะนำว่าให้ใช้หยาบๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปปั่นละเอียดอะไรแล้ว ไปอย่างเงี้ยก็ใช้อย่างนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยถุงหนึ่ง1กิโลเยอะมากนะคะ นี่นะจ๊ะ สั่งกล่องนึงก็ได้5กิโล ใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยแกะออกมาใช้ มันจะได้เก็บความชื้นไว้แบบนี้ได้ ที่แม่ค้าจะแพ็คเป็นถุงละ1กิโลให้เพื่อที่บางท่านลูกค้าไม้ที่บ้านมีไม่กี่ต้นอย่างเงี้ย เราก็ค่อยๆใช้ได้นะคะ ความชื้นมันก็จะอยู่ในนี้ ถ้าเรากรีดออกมาแล้วใช้ไม่หมด ความชื้นระเหยไปใบมันก็จะแห้ง แห้งเป็นใบกรอบๆแห้งๆ สีน้ำตาลแห้งๆ เวลาเอามาใช้นะคะ มันก็จะไม่ค่อย ก็เรียกไม่ค่อยดูดน้ำ ไม่ค่อยอุ้มน้ำ เราก็ต้องแช่จนมันอุ้มน้ำข้ามคืนไว้เลยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยแพ็คให้แบบนี้นะคะ จะได้พร้อมใช้งานกันได้เลยนะคะ นี่จ้ะ สวยสั่งเลยนะคะ สั่งเลย มีมาแล้วแต่ไม่บ่อย เพราะอย่างที่บอก แต่ละรอบมันต้องใช้ระยะเวลาในการรอในการหมักนะคะ ใบก้ามปูนะ สนใจสั่งได้ทักไลน์หรือเบอร์นะคะ เดียวกันเลย 0805194988 นะคะ เอาไปลองสัก1กล่องก่อนก็ได้นะคะ โอน 130 ปลายทาง 170 บาทต่อ 5 กิโลนะคะ กล่องหนึ่ง 5 กิโล นี่จ้ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีบอนสีให้นิดหน่อยจัดส่งรอบพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ใบก้ามปูก็สั่งได้ส่งรอบพรุ่งนี้เช่นเดียวกันนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ EMS ให้ ใครที่ดูบอนสีคลิปเก่าๆยังไงก็แคปหน้าจอมาสั่งกันได้นะคะ ไม้บางต้นก็ยังอยู่ อย่างคลิปของเมื่อวานไม้ก็ยังว่างอยู่หลายต้น วันนี้แม่ค้าก็ถ่ายเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใครสนใจของเมื่อวานด้วยก็เอามารวมกันได้นะคะ ค่าส่งเหมา50 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยนะ ส่ง EMS และแพ็คส่งให้ทั้งกระถางด้วยนะคะ สนใจยังไงก็สอบถามพูดคุยทักทายกันได้จ้า ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ เช่นเคยจ้ะ มีความสุขนะคะ สนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ